ก็แล้วแต่ว่าเรามีข้อมูลอันไหนก่อนนะครับ อย่างข้อนี้นะครับ สภาวะทางเข้าเนี่ยไอน้ำนะครับ ด้านเข้า1เมกะปาสคาลอุณหภูมิ300องศาเนี่ย มันก็เป็น ไอร้อนยิ่งยวดนะครับ อันนี้ผมไม่เปิดตารางให้ดูแล้วนะครับ ก็คือเราไปเปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดเนี่ยเราจะเปิดค่า enthalpy กับ entropy เนี่ยมา ได้แบบนี้ ส่วนทางออกเนี่ย อันนี้ผมเลือกทำกังหันทฤษฎีก่อนนะครับ เพราะว่ามันวิเคราะห์ได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นกังหันทฤษฎีเนี่ยเรารู้ว่าความดันด้านออกต้องเป็นเท่านี้นะครับ คุณสมบัติตัวที่2ที่เรารู้ได้ทันทีเลยก็คือ entropy นะครับ เพราะว่ากังหันทฤษฎีมันต้องทำงานเป็นกระบวนการ isentropic ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น entropy ทางออกมันก็เลยต้องเท่ากับ entropy ทางเข้าเพราะฉะนั้นเราจะมีคุณสมบัติครบ2ค่าแล้วนะครับ เราก็เลยวิเคราะห์กังหันทฤษฎีได้เลย ทีนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนะครับ คือที่ความดัน 15 กิโลปาสคาลนี่คืออยู่ในย่านสุญญากาศแล้วนะครับ ต่ำกว่าความดันบรรยากาศแล้วนะครับ แล้วก็ entropy เท่านี้เนี่ยมันจะมีสถานะเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ที่ความดัน 15 นะครับ แล้ว เดี๋ยวนะครับ ที่ความดัน 15 นะครับ และ entropy เท่ากับประมาณ 7.2 เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง SF กับ SG ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีสถานะเป็นของผสม อิ่มตัวนะครับ พอเป็นของผสมอิ่มตัวปั๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้อง คิดทันทีเลยก็คือค่า x นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค่า x ตัวนี้ไปหา enthalpy ต่อ ซึ่ง enthalpy ตัวนี้ก็คือเราก็ไปเอาเนี่ยครับ HF HFG เนี่ยมาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ enthalpy ของไอน้ำขาออกสำหรับกังหันที่ทำงานทางทฤษฎี แล้วนะครับ พอเรามีตัวนี้ปั๊บเนี่ยเราก็วิเคราะห์ได้ว่า งานทางทฤษฎีของมันเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งสมดุลพลังงานธรรมดานี่แหละนะครับ พลังงานเข้าใช่ไหมครับ ลบพลังงานออกเท่ากับพลังงาน ที่เปลี่ยนก็คือเป็นศูนย์ไป dE by dt ของ steady state process ก็เป็นศูนย์ เนื่องจากเขาบอกว่า ให้กังหันจริงเนี่ยมันหุ้มฉนวนอยู่เพราะนั้น Q ก็ไม่ต้องคิดนะครับ แถมเรายังวิเคราะห์ในรูปงานจำเพาะด้วยเพราะฉะนั้นอัตราการไหลของมวลก็ไม่ต้องคิด เพราะเราก็จะได้ว่างานทฤษฎีเนี่ยมันเป็น 741 หรือประมาณ 742 เนี่ยนะครับ ทีนี้งานจริงเรารู้ไหมงานจริงโจทย์ให้มาว่าเป็น 600 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เราจับงานจริงหารงานทฤษฎีก็ได้แล้วว่า ประสิทธิภาพไอเซนโทรปิกของกังหันอันนี้ก็คือเท่านี้นะครับ 80% นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามแรกตอบได้ ถัดไป เขาถามอะไรนะครับ ให้หาสภาวะทางออกจริงใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่างานจริงเนี่ยมันเป็น 600 นะครับ เราตั้งสมดุลพลังงานของกังหันจริงก็คือ จริงๆก็รูปนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากกังหันจริงเนี่ยมันเป็น กังหันจริงเนี่ยตัว Q มันไม่มีเพราะว่าโจทย์ให้ว่ามันหุ้มฉนวนนะครับ เพราะฉะนั้นงานก็เลยเท่ากับ HI ลบ HE จริงนะครับ ทีนี้งานจริงเรารู้ว่าเป็น600นะครับรู้ว่า enthalpy ทางเข้าเนี่ยต้องเป็น เท่านี้ครับ 3,000 กับ 51 ตัวที่ไม่รู้ค่าก็คือตัว enthalpy ขาออก นะครับ พอเราคำนวณเนี่ยเราได้ enthalpy ขาออกเนี่ยต้องเป็น เท่านี้ครับ 2,451 ทีนี้เรารู้ว่าทางออกต้องมีความดัน 15 ใช่ไหมครับ มี enthalpy เท่านี้เราก็ไปดูสิว่ามันเป็นของผสมไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าที่ความดัน 15 แล้ว enthalpy เท่ากับ 2,451 เนี่ยมันอยู่ระหว่าง HF กับ HG เพราะนั้นมันเป็นของผสมนะครับ พอเป็นของผสมเราก็อัตโนมัติครับ ก็ไปเคาะค่า x ออกมาเลยนะครับ ก็เขาถามสถานะใช่ไหมเขาถามสภาวะทางออกจริงใช่ไหมครับเราก็ตอบว่ามันเป็น ของผสมอิ่มตัว ที่ความดัน 15 กิโลปาสคาลแล้วก็มีค่าคุณภาพเท่ากับ 0.9377 นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ 2 ก็ตอบแบบนี้ ส่วนคำถามสุดท้ายเขาให้หา S gen ใช่ไหมครับเราหาในรูปค่าจำเพาะอย่างนี้นะครับ เราก็ตั้งสมดุล entropy ของกังหันจริงคือกังหันทฤษฎีเนี่ยไม่ต้องไปตั้งสมดุล entropy นะครับเพราะว่า ยังไงเรารู้ว่า2ตัวนี้มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ และตัวนี้ก็ไม่เกิดอยู่แล้วนะครับตัว S gen ไม่เกิดอยู่แล้วมันตั้งไปก็ไม่มีความหมายอะไร ฉะนั้นสมดุล entropy ของกังหันจริงก็คือเขียนตามนี้นะครับ entropy ที่เข้า entropy ที่ออกนะครับ entropy ที่เกิดขึ้นเท่ากับ entropy ที่เปลี่ยนซึ่งมันเป็นศูนย์นะครับสำหรับ steady state process เราตัดเทอมออกไปเนี่ยก็จะได้ entropy ที่เกิดขึ้นเท่ากับ entropy ทางออกจริงลบ entropy ทางเข้านะครับ ซึ่ง entropy ทางออกจริงเนี่ยเราก็ต้องไปดึงค่า x เนี่ยมาคำนวณนะครับก็ SF นะครับ SFG นะครับที่ความดัน 15 กิโลปาสคาลเนี่ยเอามาคิด เราก็จะได้ว่า S ทางออกจริงเป็นเท่านี้นะครับ S ทางเข้าเนี่ยเราคำนวณทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับเราเปิดตารางทิ้งไว้อยู่แล้วว่าเป็น 7.1 นะครับ แทนค่าเข้าไปก็ได้ entropy ที่เกิดขึ้นเท่ากับบวก 0.4 นะครับกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินก็เป็นบวกก็แปลว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับไม่ขัดกับกฎข้อที่2นะครับ ส่วนถัดไปเราก็จะพูดตัวอย่างในเรื่องประสิทธิภาพไอเซนโทรปิกที่เหลือทั้งหมดนะครับ